ดอกไม้ เป็นช่อดอกไม้ที่ระลึกนะครับให้กับหน่วยงานนะครับ และในลำดับถัดไปนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่จะให้เกียรติรับช่อดอกไม้นี้นะครับท่านแรกครับเรียนเชิญดรพรชัยมงคลวณิชครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามครับขอบพระคุณท่านด้วยนะครับวันนี้ก็นะท่านก็มาพื้นที่เองด้วย
ค่ะ
นะครับท่านต่อมาครับเรียนเชิญดรประเสริฐอหิงสโกครับผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยสยามท่านก็ควบคุมวงแล้วก็นำการแสดงมา
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะเชิญค่ะท่านอาจารย์สัญญาสมประสงค์ค่ะ รองผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับก็ได้จัด งานดนตรีอวเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ขึ้นนะครับเป็นเวลา สิบห้า วัน เราจะแบ่งเป็น location ต่างๆใจกลางกรุงเทพนะครับโดย location แรกครับคุณต้นหลิวครับเราเริ่มต้นนะครับวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ที่ลานสยามพารากอนแห่งนี้นั่นเอง
แสดงว่าในวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีการแสดงดีๆมาให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันอยู่
ใช่แล้วครับสามารถที่จะมารับชมได้นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับวันพรุ่งนี้ณสถานที่นี้จะเป็นการแสดงวงดนตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกๆท่านครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับผม
ค่ะขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารและคณาจารย์มหาวิทยาลัยสยามทุกท่านเลยค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ เราจะมาเก็บภาพหมู่เป็นที่ระลึกร่วมกันค่ะ ก็นับว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะของทางมหาวิทยาลัยสยาม แล้วก็ทางศิษย์เก่าอย่างต้นหลิวเองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่วันนี้นะคะ
อ๋อครับ
ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความจงรักภักดีค่ะ แล้วก็น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าใช่ค่ะ
ในหลวง รัชกาลที่เก้า ใช่แล้วครับหรือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับทรงเป็นที่รักทรงเป็นที่พึ่งและทรงเป็นที่คิดถึงของปวงชนชาวไทยมาโดยเสมอนะครับ
สมกับชื่องานเลยค่ะว่าพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์สถิตอยู่ในดวงใจเราทุกคนชั่วนิรันดร์เลย
เมื่อว่า ครับผม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เราสามารถพูดได้นะครับ So ladies and gentlemen, so we are pleased to say it again that the, His Majesty of King Rama nine, he is our beloved king of the Thai people. He is a nation, he is the soul, and he is the love of the all Thai people as well. เชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับขอบคุณสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้นะครับในเวลา ห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะเป็นดนตรีนะครับแล้วก็การแสดงจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเราจะสลับสับเปลี่ยนมหาวิทยาลัยนะครับมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับฟังเพลงเพราะๆรับชมการแสดงสวยๆนะครับจริงๆแล้วมีอีกหลายมหาวิทยาลัยเลยนะครับมีที่ไหนบ้างครับ
โอ้โหมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ และวงดนตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบังนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับมหาวิทยาลัยสยามนะครับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับ รวมไปถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยราชภัฏ